เบอร์เลนซิกฮาร์ด ตอนแรกฉันเองก็กังวลเรื่องหมอนี่อยู่หรอก แต่ว่าเขาทำได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย นอกจากจะไม่อ้างนามของซิกฮาร์ดด้วยความอวดดีแล้ว เขายังให้ความสำคัญกับภารกิจและขวัญกำลังใจของชาวบ้านเป็นอันดับแรก เราสัมผัสได้ว่าเขากำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องกังวลเกี่ยวกับเบอร์เลน เบอร์เลนและเด็กฝึกคนอื่นสามารถจัดการกับ monster ได้ตามลำพัง แม้ว่าฉันจะไม่อยู่ที่นี่ก็ตาม ปัญหาคือคนที่คอยเฝ้าติดตามพวกเรา ขณะที่พวกเราอยู่บริเวณนอกหมู่บ้าน ฉันเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ฉันรู้สึกว่าพวกเขาหายไปทางภูเขา ตอนที่เราเดินเข้าไปในหมู่บ้าน มันคือการทดสอบของซิกฮาร์ดงั้นเหรอ หรือว่าเป็นคนอื่นกันแน่ ฉันเดาว่าเราคงจะรู้กันพรุ่งนี้ ดูเหมือนว่าจะมี monster แถวนี้นะ monster จะปรากฏตัวในช่วงนี้ของทุกปี แต่ครั้งนี้มีจำนวนมากกว่าปกติถึง3เท่า พวกเราไม่สามารถจัดการกับ monster จำนวนมากขนาดนั้นได้ เพื่อความมั่นใจ พวกเราได้ทำการเฝ้าดูและพบว่ามันมีมากกว่า100ตัว ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกมันอาจจะมีรวมกันเกิน200ตัวก็ได้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขเท่านั้น เรามั่นใจว่าคุณคงไม่คุ้นเคยกับป่าที่นี่ ดังนั้นเราจึงได้เตรียมไกด์ให้คุณ เพื่อไม่ให้คุณหลงทางในภูเขา เขาเป็นชายหนุ่มที่เร็วที่สุดในหมู่บ้าน ดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าเขาน่าจะช่วยพวกคุณได้ เรารู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นตอนที่หัวหน้ามาพบพวกเราเมื่อคืนนี้ แต่ไม่นึกเลยว่าจะให้มาเป็นคนนำทางให้กับเด็กฝึกของซิกฮาร์ดแบบนี้ นี่มันเลวร้ายที่สุดเลย ไกด์นำทางภูเขาเซบู คันบา ไม่ต้องห่วง พวกเราจะรับประกันความปลอดภัยให้กับคุณ จนกว่าคุณจะกลับบ้านเอง ทุกคนฟังทางนี้ หากเป็นการต่อสู้แล้วก็ ออกนั้นมักจะมีความสามารถเหนือกว่า monster ตัวอื่นๆ แต่ว่ากอบลินกับโคโบนั้นต่อสู้ด้วยวิธีสกปรก พวกมันใช้ทุกวิธี ไม่ว่าจะยาพิษหรือว่าอื่นๆ แม้แต่การบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยก็อาจร้ายแรงได้ ดังนั้นอย่าได้ประมาทเด็ดขาด ครับ เด็กฝึกลานฝึกที่6คอยสังเกตการด้านนอก คอยเฝ้าระวัง monster ที่พยายามจะเข้ามา ได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง จากนี้ไปพวกเราจะเริ่มทำการโจมตีต่อเหล่าอสูรร้ายที่กำลังคุกคามดินแดนแห่งนี้ แสดงให้พวกมันได้เห็นถึงพลังของซิกฮาร์ดย่า ลุยกันเลยย่า พวกโง่นั่นช่างทำเรื่องที่โง่เขลาจริงๆทั้งๆที่พวกมันเตรียมการซุ่มโจมตีมาถึงตอนนี้แต่กลับแหกปากออกมาเพื่อเปิดตำแหน่งของตัวเอง นี่มันขัดกับวัตถุประสงค์ในการซุ่มโจมตีชัดๆพวกเขาแค่พยายามเอาชนะความกังวลของตัวเองด้วยการตะโกนนะ เนื่องจากนี่เป็นภารกิจบุกแรกของพวกเขาความผิดพลาดแบบนั้นฉันเลยพอจะเข้าใจได้ เหิมทั้งที่เจ้านี่ได้รับภารกิจบุก monster เป็นครั้งแรกเหมือนกันแท้ๆแต่แทนที่จะกังวลมันกลับนึกไปถึงผลลัพธ์ซะอย่างนั้น เจ้านี่น่ะเหมือนกับทหารผ่านศึกมากประสบการณ์ ย่า อ้ว ฮ่าฮ่าฮ่าใช้จัดการพวกมันเอง กำจัดพวกกอบลินและโคโบก่อนแล้วค่อยโจมตีพวกออร์ค พวกมันฝ่าแนวขบวนมาแล้วออร์คสองตัวกำลังพุ่งเป้าไปที่ฝั่งตรงข้าม ฮะพวกออร์คกำลังมาที่นี่เหรอโห ว้ากฉันไม่ควรมาที่นี่เลย เอื้อ ย่อ เอื้อ ฮะ พวกมันตายแต่เมื่อไหร่ ได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมคุณคันบา อะมาไม่เป็นไรฉันสบายดีถ้างั้นก็ดีแล้ว มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะถาม มีตำนานเมืองเกี่ยวกับภูเขาลูกนี้บ้างไหม ตำนานเมืองงั้นเหรอ ใช่แล้วเหมือนกับสมบัติล้ำค่าหรือสัตว์ประหลาดอะไรทำนองนั้นน่ะ ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะ ตามตำนานเล่าว่าที่นี่เคยมีการต่อสู้เดือดระหว่างราชาของเหล่ากอบลินที่ลงมาจากทิศตะวันตกและหาสวินเมื่อหลายร้อยปีก่อน ว่ากันว่าแหวนของราชาปีศาจยังฝังอยู่ที่ไหนสักแห่งในภูเขาลูกนี้ หืม แบบนี้นี่เองฉันเข้าใจแล้ว สายตาที่ฉันสัมผัสได้ตอนนี้และสายตาที่ฉันสัมผัสได้ก่อนหน้านี้ มันคือเอเดน พวกเขาคือหนึ่งในมารทั้งห้า พวกเขามีชื่อเสียงในเรื่องความบ้าคลั่ง จุดหมายของเอเดนคือการฟื้นฟูกลับไปสู่ยุคที่ monster ครองโลก พวกเขาต้องการย้อนเวลากลับไป และนำเหล่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นมาเป็นพระเจ้า โอ้ท่านเทพเจ้าสัตว์ประหลาด หากพวกเขามีความสามารถเพียงแค่นั้นป่านนี้พวกเขาคงถูกทำลายไปนานแล้วแต่ว่าพวกเขามีความสามารถในการทำให้ monster เชื่องและควบคุมมัน พวกเขายังสามารถใช้ความสามารถของ monster ได้ แม้ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ตาม พวกเขามีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับตระกูลซิกฮาร์ด พลังแปลกประหลาดที่พวกเขามี คือความลับที่แม้แต่ตระกูลที่มีชื่อเสียงในทวีปเองก็ยังไม่รู้ แต่ฉันรู้ความลับนั่น ทั้งหมดเป็นเพราะเดรุสโรเบิร์ต พวกเราอยู่ในภารกิจที่เดรุสประกาศเอาไว้ตอนที่มาถึงเอเดน และแล้วสมาชิกทั้งหมดของทีมชาโดว์ก็ถูกสังหาร เหลือแค่ฉันเพียงคนเดียวที่อยู่ในนรกนั่น ตอนนั้นฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เดรูสรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเอเดนใช้หินมานา เขารู้ได้ยังไงว่าเป็นหนึ่งในพวกนั้น เป็นหนึ่งในหกจักรพรรดิ ทำไมเขาถึงไม่เปิดเผยเรื่องนี้ให้โลกรู้ หา ตอนนี้แกกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ หืม ข้าสัมผัสได้ถึงความโกรธแค้นจากภายในตัวแก อึก การนึกถึงเดรุสมันกำลังรบกวนอารมณ์ของเรา ใจเย็นๆก่อน สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือเอเดน จุดประสงค์แรกของเอเดนคือการค้นหาหินมานาของราชาปีศาจ ผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว นับตั้งแต่ราชาปีศาจพ่ายแพ้ที่นี่ ฉันมั่นใจว่ามีหินมานาพลังมหาศาลนั่น จะต้องฝังอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่นอน ดังนั้นแผนของพวกมัน จะต้องเป็นการทำให้เราคิดว่าตัวเองบรรลุภารกิจแล้ว เพื่อที่พวกมันจะได้ตามหาหินมานาหลังจากที่เรากลับไป หากเป็นแบบนั้นล่ะก็ ย่าเจอตัวหัวหน้าของพวกมันแล้ว ฉันจัดการพวกมันด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว หืม ฮ่าฮ่า เจ้านี่เป็นของฉันต่างหาก ชิ ไม่มีศักดิ์ศรีเอาซะเลยนะ ฮึ หัวหน้าพวกมันตายแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ดูแลในส่วนที่เหลือเท่านั้น โอ้ คุณคันบาครับ เรื่องราชาปีศาจ เคยมีใครพบสมบัติหรืออัญมณีบนภูเขาบ้างไหม จริงๆแล้วตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก หัวหน้าหมู่บ้านได้ไปที่ภูเขา แล้วกลับมาพร้อมกับอัญมณีสีแดง ที่เขาพบบนยอดเขา ตอนนี้อัญมณีนั่นอยู่ที่ไหนครับ คนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้ แต่ว่ามันถูกฝังอยู่ใต้บ้านของหัวหน้า อันที่จริงแล้วมันทำให้หมู่บ้านอบอุ่นขึ้น เพราะเหตุผลบางอย่างด้วย นั่นมัน สถานการณ์นี้มันเลวร้ายกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีก มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หากพวกเอเดนไม่พบหินมานาบนภูเขาแล้วก็ พวกมันจะต้องเผาหมู่บ้านนี้อย่างแน่นอน